ทักทายค่ะ พี่น้องมางามแถบ ฝนตก ว่าจะขึ้นดอยค่ะ ยังไม่ถึงดอย ไปดูน้ำแม่น้ำก่อน สวยงามนะคะ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ดีค่ะ ทักทาย กำลังขึ้นดอย ว่าจะไปดอยอินทนนท์ ถ้าเจอน้ำตกน้ำฝนตก สวยงามมากค่ะ ทักทายนะคะ เอาความสวยความงามของน้ำมาให้เบิ่งค่ะ แบบธรรมชาตินะคะ ดูแบบธรรมชาติสวยงามมาก ทักทายนะคะ ครีเอเตอร์ทุกคน มา มาเที่ยวเชียงใหม่ มาเที่ยวลำพูน มา มาเรื่อยๆมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อยู่ลำพูนค่ะ ทักทายนะคะ มาดู ฝนตกซุมื้อพี่น้อง มาดูภาพบรรยากาศธรรมชาติ ของน้ำ น้ำ น้ำฝนตก ความสวยงามแบบธรรมชาติค่ะ อยากให้พี่ไอ้น้องเบิ่งให้พี่ไอ้น้องเห็นนำ ว่ามันสวยงามส่ำใดค่ะ สวยงามมากแบบธรรมชาติเลย ฝนตกแห้งเลยพี่น้อง ตกซุมื้อทักทายค่ะ สวยแบบธรรมชาติค่ะ งามมาพี่น้อง สวยงามมากนะคะ เอาความสวยความงามมาฝากแบบธรรมชาติค่ะ ข่อยก็วิ่นน้ำข่อยเห็นน้ำข่อยวิ่นน้ำนี่แหละ ทักทายค่ะ ไหลมาเทิงดอยพุ่นละพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปดอย แต่ว่าทันได้ฮอดดอย เห็นน้ำก่อน เห็นน้ำมันสวยอยู่แบบธรรมชาติฝนตกตามฤดูกาลค่ะ ทักทายค่ะ สวยงามมากค่ะสวัสดีค่ะ เอาคลิปนี้แค่คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปบนดอยค่ะ